ขุดไทม์ไลน์ธรรมนัสตำนาน มันคือแป้ง วันนี้เราจะมาส่องไทม์ไลน์ของหนึ่งในนักการเมืองที่ได้ชื่อว่า connection เหนียวแน่นที่สุดคนหนึ่งของไทย ชายผู้ที่ถูกขนานนามว่า ผู้ประสานสิบทิศ ชายผู้ที่รอดพ้นจากคดีความข้ามชาติ ด้วยวาทะในตำนาน และชายผู้ที่เพิ่งสร้างแรงสั่นสะเทือน ด้วยสายสัมพันธ์ทางเคมีที่ตรงกันกับอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง ไทม์ไลน์ของเขาคนนี้ ร้อยเอก ธรรมนัส พรหมเผ่า ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า หรือผู้กองตุน เกิดที่พะเยา เขาเริ่มต้นเส้นทางในสายทหาร จบเตรียมทหารรุ่น ยี่สิบห้า หรือตทยี่สิบห้า และจปรรุ่น สามสิบหก แต่ดูเหมือนว่าเส้นทางสีเขียวจะไม่ใช่คำตอบสุดท้าย อาชีพข้าราชการทหารของเขาเดินทางสู่จุดสิ้นสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หลังจากไปเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมหนุ่มนักเรียนนอก โดยคดีนี้ตำรวจออกหมายจับ ขณะนั้นเขาใช้ชื่อร้อยเอกพัชระ ในฐานะเจ้าของบ้านเกิดเหตุ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ศาลได้มีคำพิพากษายกฟ้องตัวเขากับลูกน้องที่เป็นทหารในคดีดังกล่าว เขาเบนเข็มสู่การเมือง เริ่มตั้งแต่ระดับท้องถิ่น ไต่เต้าเข้ามาสู่สนามการเมืองระดับชาติ เคยสังกัดพรรคใหญ่อย่างไทยรักไทย แต่ชื่อของเขาดังกระหึ่ม และกลับมาแจ้งเกิดเต็มตัวจริงๆ คือเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในฐานะแกนนำคนสำคัญของพรรคพลังประชารัฐ เขาคือมือดิวคนสำคัญ ผู้อยู่เบื้องหลังการรวบรวมสส โดยเฉพาะกลุ่มก้อนต่างๆ จนสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ และนั่นทำให้เขาได้ตัวเข้าสู่ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แต่ทันทีที่เขาก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งรัฐมนตรี อดีตก็ตามมาหลอกหลอนเขาทันที มันคือแป้ง นี่คือประเด็นใหญ่ที่เกาะกุมชีวิตการเมืองของเขาครับ
ย้อนกลับไปช่วงปี สองห้าสามหก ถึง สองห้าสี่ศูนย์ มีรายงานข่าวที่อ้างอิงเอกสารคำพิพากษาจากศาลออสเตรเลีย ระบุว่าร้อยเอกธรรมนัสถูกจับกุมและดำเนินคดีในข้อหาคดีสมคบคิดนำเข้าเฮโรอีนจำนวน สามจุดสอง กิโลกรัม ศาลมีคำพิพากษาตัดสินว่าเขามีความผิดจริง ถูกจำคุก หก ปี ก่อนจะถูกเนรเทศกลับไทย
แน่นอนครับ เรื่องนี้ถูกนำไปโจมตีอย่างหนักทั้งในและนอกสภาว่าเขาขาดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรี ซึ่งร้อยเอกธรรมนัสลุกขึ้นชี้แจงกลางสภา ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และได้หล่นวาทะที่กลายเป็นตำนานจารึกไว้ในการเมืองไทย It's flour มันคือแป้ง
เขาอ้างว่าเขาถูกหลอกให้เข้าไปในเหตุการณ์ ถูกซัดทอด และสิ่งที่พบในตอนนั้นคือ แป้งไม่ใช่ยาเสพติด ประเด็นนี้ถูกยื่นไปยังศาลรัฐธรรมนูญและในที่สุดปี สองพัน
ห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลก็มีคำวินิจฉัยว่าร้อยเอกธรรมนัสไม่ขาดคุณสมบัติ ศาลไม่ได้ตัดสินว่าเขาไม่ได้ทำผิดนะ แต่ศาลให้เหตุผลในเชิงเทคนิคกฎหมายว่าคำพิพากษาของศาลต่างประเทศ ไม่ผูกพันและไม่มีผลต่อคุณสมบัติต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญไทย พูดง่ายๆคือ รอดในทางเทคนิค แต่ในทางจริยธรรม สังคมยังคงตั้งคำถามตัวโตมาจนถึงทุกวันนี้ ชีวิตการเมืองของร้อยเอกธรรมนัสผาดโผนยิ่งกว่ารถไฟเหาะครับ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มมีรอยร้าวกับแกนนำพรรคพลังประชารัฐ โดยเฉพาะกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีข่าวกบฏในพรรค มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ถึงจุดแตกหัก เขาและสสกลุ่ม ยี่สิบเอ็ด คน ถูกมติพรรคพลังประชารัฐขับออกจากพรรค เขาย้ายไปตั้งหลักที่พรรคใหม่ พรรคเศรษฐกิจไทย ดูเหมือนจะแผ่วลงไป แต่แล้วเกิดปรากฏการณ์คืนรังครับ ก่อนการเลือกตั้งใหญ่ ร้อยเอกธรรมนัสกลับเข้าสู่พลังประชารัฐอีกครั้งเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา พลังประชารัฐได้สสสี่สิบที่นั่ง และในภาวะที่การเมืองแบ่งขั้วอย่างชัดเจน สี่สิบ เสียงนี้กลายเป็นตัวแปรสำคัญ และแน่นอนผู้ประสานสิบทิศกลับมาทำงานอีกครั้ง และแล้วพลังประชารัฐก็เข้าได้ร่วมรัฐบาลเพื่อไทย และร้อยเอกธรรมนัสไม่ได้กลับมาในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยอีกต่อไป แต่เขากลับมาในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุมกระทรวงเกรด เอ ที่มีงบประมาณมหาศาล ล่าสุดกับรัฐบาลของเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกุล ร้อยเอกธรรมนัสในฐานะประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรม ก็ได้ควบถึงสองเก้าอี้คือ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทีนี้มาถึงคำถามที่หลายคนอยากรู้ เรื่องความเชื่อมโยงกับแก๊งสแกมเมอร์หรือธุรกิจสีเทา
ต้องชี้แจงตรงนี้ให้ชัดเจนนะครับว่ายังไม่มีหลักฐานชัดเจนที่เชื่อมโยงร้อยเอกธรรมนัสเข้ากับแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์โดยตรง แต่ภาพลักษณ์ของเขาถูกผูกโยงกับคำว่าผู้มีอิทธิพล และเครือข่ายธุรกิจที่ซับซ้อนมาโดยตลอด และด้วยปัญหาสแกมเมอร์นี้เอง ไอซ์ลักชนก สสพรรคประชาชนได้โพสต์ข้อความขอให้กันจอมพลัง ช่วยผลักดันและกระทุ้งรัฐบาล นายกอนุทิน และร้อยเอกธรรมนัสให้เร่งแก้ไขปัญหากลุ่มสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาอย่างจริงจัง ไอซ์รักชนกได้พาดพิงถึงความสัมพันธ์และความสนิทสนมระหว่างกันจอมพลังกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยเสนอให้ใช้ความสัมพันธ์ดังกล่าวช่วยในการประสานงาน ซึ่งร้อยเอกธรรมนัสเองก็ออกมาพูดตรงๆว่า สนิทกับกันในฐานะพี่น้องเคมีตรงกัน ชอบช่วยคนตกทุกข์ได้ยาก และย้ำว่ากระทรวงเกษตรยุคนี้ไม่มีซอยงบ ส่วนกันจอมพลังตอบโต้ว่าไอซ์ลักชนกกำลังเล่นการเมืองสกปรก โดยพยายามดึงตนเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเพื่อสร้างกระแส จนมาถึงพายุล่าสุด มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ถูกขุดข้อบังคับข้อ สามสิบเก้า ระบุว่าหากเลิกมูลนิธิ ทรัพย์สินทั้งหมดจะตกเป็นของมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่า ประเด็นนี้จุดไฟทั้งโซเชียลและสื่อกระแสหลัก เพราะโยงชื่อธรรมนัสตรงๆ ผลคือกันจอมพลังออกมาประกาศแก้ข้อบังคับ เปลี่ยนปลายทางทรัพย์สินเป็นมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ พร้อมยืนยันว่ายังไม่เคยโอนเงินไปที่มูลนิธิธรรมนัส และมูลนิธิยังทำงานอยู่ไม่ได้เลิก ล่าสุดจากกระแสข่าวและวิพากษ์วิจารณ์ กรณีที่รัฐบาลแต่งตั้งร้อยเอกธรรมนัสเป็นประธานคณะกรรมการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์
ทั้งๆที่มีข้อครหาเรื่องความเชื่อมโยงกับแก๊งสแกมเมอร์
ซึ่งสังคมบางส่วนมองว่าเป็นเหมือนการตั้งโจรปราบโจร ซึ่งนายชาดาไทยเศรษฐ์ได้ให้สื่อมวลชนสัมภาษณ์ถึงกรณีนี้ว่า ก็ทำไม ถ้าคุณเข้าใจแบบนั้นทำไมคุณไม่เข้าใจว่าเอาโจรไปปราบโจรดีไหมล่ะ ขอให้คุณธรรมนัสรู้เรื่องจริงเถอะ ผมว่าเขาก็ต้องทำได้ อันนี้อยู่ที่ตัวท่าน อย่าเพิ่งไปวิพากษ์วิจารณ์อะไร ในส่วนของร้อยเอกธรรมนัสนั้นด้วยภาพลักษณ์สาย dark ที่พร้อมเดียวได้กับทุกกลุ่มเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้สังคมยังคงจับตามองว่า เครือข่ายของเขาโปร่งใสแค่ไหน และการกลับมาคุมกระทรวงเกษตรครั้งนี้ มีผลประโยชน์ทับซ้อนใดแอบแฝงอยู่หรือไม่ ไม่มีใครรู้ แต่ที่แน่ ๆ ผู้ชายชื่อธรรมนัสคนนี้ ชื่อของเขาจะเข้มข้น จัดจ้านในแวดวงการเมืองต่อเนื่องแน่นอน